ขาย Power Amp นะครับบริษัท NPE นะครับในตระกูล เอ็กซ์ แอล นะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล หกร้อย นะครับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้รวมส่งฟรีแบบโอนนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับในตระกูล เอ็กซ์ แอล นะครับมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์ เอ็กซ์ แอล หกร้อย นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพัน นะครับถ้ารุ่นใหญ่ก็เป็น อ่า เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เอ็กซ์ แอล สองพันสองร้อย นะครับตัวนี้นะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล หกร้อย นะครับในตระกูล เอ็กซ์ แอล Series เหมือนกันนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทขุมพลังก็ขับ สิบห้า นิ้วได้นะครับ สองถึงหก ดอกนะครับก็เฉลี่ยไปนะครับช่องละอ่า channel ละ หนึ่งถึงสาม ดอกเล่นได้สบายเลยนะครับหม้อแปลงคู่นะครับ ไฟนะครับ สี่สิบสาม ศูนย์ สี่สิบสาม นะครับทั้งสองหม้อเลยนะครับสภาพด้านในก็ถือว่ายัง เดิมๆนะครับสภาพยังกิ๊กๆอยู่นะครับเจ้าของรักษาดีนะครับยังมีไม่มีร่องรอยการซ่อม นะครับ แล้วก็พัดลมระบายความร้อนนะครับมาให้ถึงสองตัวนะครับดูดจากด้านข้างนะครับแล้วก็เป่าออกด้านหลังนะครับผมแล้วก็พร้อมซิงค์ระบายความร้อนนะครับการใช้งาน นะครับ <coughs> การใช้งานนะครับเวลาเปิดปิดนะครับผม นะครับอ่ะ รีเลย์ทำงานนะครับไฟแสดงสถานะนะครับก็ ทำงานปกติทุกตัวนะครับเริ่มจากวอลุ่มช่องที่หนึ่งนะครับ <coughs> โอ้ขออภัยครับ ช่องที่หนึ่งนะครับไม่คอกไม่แคกนะครับช่องที่สอง ไม่คอกไม่แคกเหมือนกันนะครับใช้งานปกตินะครับสภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยมาก นะครับ ส่วนแผ่นซิงค์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังโอ้เห็นไหมเอ่ยนะครับก็สภาพยัง เกือบเก้าเอ่อเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ยังไม่ปัดฝุ่นนะครับยังไม่เช็ดออกเช็ดฝุ่นออกให้สติกเกอร์ยังยังอยู่นะครับ นะครับการใช้งานปกติทุกอย่างนะครับแล้วทีนี้มาทดสอบดูว่า แต่ละช่องเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ใช้งานปกตินะครับต่อไปช่องที่สอง นะครับใช้งานปกติช่องที่หนึ่งช่องที่สองนะครับ ไฟแสดงสถานะนะครับก็ติดเหมือนปกตินะครับ ทีนี้มาดูล่างด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ภาค output นะครับมาให้แดงดำดำแดงนะครับแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็ภาค input นะครับก็มาให้แบบ jack phone นะครับมาให้ถึงสองคู่แยกซ้ายขวาเหมือนกันนะครับแล้วก็สวิตช์ในการเล่นนะครับเลือกโหมดเล่นต่างๆนะครับอ่ะโอเคนะครับพัดลมทำงานปกติทุกตัวนะครับพัดลม แรงนะครับตัวนี้พัดลมแรงนะครับนี่ถือว่าพัดลมทำงาน แรงนะครับ แต่เสียงเสียงเงียบนะครับ สวยมากนะครับยังไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับ แผ่นเสียงหน้าร้านก็เหลือปัดฝุ่นนิดนึงนะครับอ่ะโอเคนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ